ไฟล์เสียงชุดนี้เป็นของพันธกิจ Thaichenli ประเทศสิงคโปร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นที่หนุนใจแก่ทุกท่านที่กำลังรับฟังอยู่ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรท่าน
อย่ากังวล
เรานมัสกา
นมัสการเทิดทูนพระองค์
ร นมัสการเทิดทูนพระองค์ เรานมัสกา
วางชีวิตต่อหน้าพระองค์
ร วางชีวิตต่อหน้าพระองค์
อาเมน และเราจะน้อมกายของเราต่อหน้าพระเจ้า
เราน้อมกายลง
ฮาเลลูยา
ตรงหน้าพระสิริ กราบที่เบื้องพระบาท เพราะพระองค์ คู่ควรคำสรรเสริญและเราจะมองดู พระองค์ผู้เดียว
เราชูมือขึ้นต่อพระองค์
เราชูมือขึ้นต่อพระองค์บอกว่าเรารักพระบิดา เราต้องการพระองค์เราจะเปล่งเสียงและร้องว่า
เราจะร้องถึงพระสิริของพระเจ้า
เราจะร้องถึงพระสิ
ฮาเลลูยา
ริ พระสิริจอมราชา
อาเมนเรานมัสการพระองค์
เรานมัสกา
ให้เราเตรียมใจของเรานะคะจะเข้าสู่การนมัสการพระเจ้า
รนมัส
เรานมัสการและเทิดทูนพระอิงค์ให้เราชีวิตของเรามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า
การเท ดทู น พระองค์ เรานมั
ฮาเลลูยา
สกา
ให้เราบอกว่าเราต้องการพระองค์เท่านั้น
ร วางชีวิตต่อหน้าพระองค์ เราน้อมกายลง ตรงหน้าพระสิริ กราบที่เบื้องพระบาท เพราะพระองค์ คู่ควรคำสรรเสริญและเราจะมองดู
พระองค์ผู้เดียว
พระองค์ผู
เราชูมือขึ้นต่อพระเจ้า
้เดียว เราชู
และเราบอกว่าเรารักพระองค์พระบิดา
มือขึ้น ต่อพระองค์ บอกว่าเรารักพระบิดา
เราต้องการใช่แล้วพระเจ้าเราต้องการพระองค์
เราต้องการพระ องค์ เราจะเปล่งเสียงและร้องว่า เราจะร้องถึงพระสิริ
พระสิริจอมรา
เราชูมือขึ้นต่อพระองค์บอกว่าเรารักพระบิดา เราต้องการพระองค์เราจะเปล่งเสียงและร้องว่าเราจะร้องถึงพระสิริ
เราชูมือขึ้นต่อพระเจ้า
เราชูมือขึ้นต่อพระองค์บอกว่าเรารักพระบิดา เราต้องการพระองค์เราจะเปล่งเสียงและร้องว่าเราจะร้องถึงพระสิริ พระสิริจอมรักเราชูมือขึ้นต่อพระองค์บอกว่าเรารักพระบิดา เราต้องการพระองค์เราจะเปล่งเสียงและร้องว่าเราจะร้องถึงพระสิริ พระสิริจอมราชา
เราทั้งหลายจะเข้ามานมัสการพระองค์ เราทั้งหลายจะเข้ามาเทิดทูนพระนามของพระเจ้า
ฮาเลลูยาเราสรรเสริญ
พระสิริ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจอมราชาของเรา เพราะมีเพียงผู้เดียวเท่านั้น คือองค์พระเยซูคริสต์ ที่พระองค์ทรงตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่เรา
ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม ชายคนหนึ่ง ยอมตายเพื่อท่าน พลีชีวิต ทั้งเลือดและเนื้อ ทนทุกข์ลำบาก พระองค์ทรงถูกเหยียดหยาม มงกุฎน้ำทิ่มแทงพระองค์ โลหิตที่หลั่งออกมา เพื่อนำมา ไถ่บาปของเรา ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยมาพึ่งพระองค์ แล้วพระองค์ จะช่วยบรรเทา ช่วยประคอง ดวงจิตชอกช้ำทุกวันเวลา พระองค์ ทรงเข้าใจท่าน ไม่ว่าท่าน จะเป็นเช่นใด ความรัก ของพระองค์ มีเหลือล้น ประทานแก่เรา ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม
มาถึงตำบลหนึ่งซึ่งเรียกว่ากะโหลกศีรษะ
ชายคนหนึ่ง
เขาตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขน
ยอมตายเพื่อท่า
พร้อมกับคนร้ายสองคน
น
ข้างขวาคนหนึ่ง
ชีวิต
ข้างซ้ายคนหนึ่ง
ทั้งเลือดและเนื้
พระเยซูทรงอธิษฐานว่า
อ
พระบิดาเจ้าข้า
ทนทุกข์ลำบาก
ขอโปรดอภัยโทษให้เขา เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
พระองค์
เขาเอาฉลองของพระองค์จับฉลากแบ่งกัน
ทรงถูกเหยียดหยาม
คนทั้งปวงก็ยืนดูอยู่
มงกุฎน้ำ
ขุนนางก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วยว่า
ทิ่มแทงพระองค์
เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้
โล
ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ ของพระเจ้าที่ทรงเลือกไว้
หลั่งออกมาเพื่อนำมา
ให้เขาช่วยตัวเองเถิด พวกทหารเยาะเย้ยพระองค์ด้วย เอาเหล้าองุ่นเปรี้ยวส่งให้พระองค์เสวย
ไถ่บาปของเขา
จงช่วยตัวเองให้รอดเถิด เขาเยาะเย้ยพระองค์ พระเยซูร้องเสียงดังบอกว่า พระบิดาเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงโปรดอภัยเขา
ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยมาพึ่งพระองค์
พระคำของพระเจ้าบอกว่าบรรดาผู้
แล้วพระองค์
แบก เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาพระองค์
จะช่วยบรรเทา
พระองค์จะทรงให้ท่านหายเหนื่อยและเป็นสุข
ช่วยประคอง
จงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้า
ดวงจิตชอกช้ำ
และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน
วันเวลา
พระองค์
ให้เราจะวางชีวิตของเราลงไว้ที่กางเขนของพระเจ้า
ทรงเข้าใจท่าน
ภาระต่างๆความเหน็ดเหนื่อย
ไม่ว่าท่าน
เราจะวางไว้กับพระหัตถ์ของพระองค์
จะเป็นฉันใด
ขอพระองค์ทรงโปรดยกออกไป
ความร
ชำระเราด้วยพระโลหิตของพระองค์
ัก
ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราเองจะได้รับการยกโทษและอภัยบาปให้กับเรา
ของพระองค์ มีเหลือล้น
ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้า
ประทานแก่เรา
ขอพระองค์ทรงโปรดช่วยเหลือเรา ทรงโปรดเมตตาที่เราเองจะได้รับการไถ่ได้รับการยกโทษเหมือน เราขอยอมต่อพระองค์พระเจ้า ขอการทรงโปรดนำขอพระองค์ทรงชำระให้กับเราด้วย
ผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยมาพึ่งพระองค์
ขอพระเจ้าทรงโปรดนำในชีวิตของเรา
แล้วพระองค์ จะช่วยบรรเทา
ทรงโปรดเมตตาเรา ที่หัวจิตหัวใจของเรานั้นจะมีแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น
ช่วยประคอง
เราจะวางความกระวนกระวายของเราทั้งหมดลงไว้กับพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า
ดวงจิตชอกช้ำทุกวันเวลา
บนไม้กางเขนนั้น พระโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์จะทรงชำระเรา
พระองค์ทรงเข้าใจท่าน
ทรงโปรดเมตตาให้ชีวิตของเรา ได้บริสุทธิ์พระองค์เจ้าค่ะ ขอการทรงชำระ
ไม่ว่าท่าน
ขอการช่วยเหลือ
จะเป็นฉันใด
ขอการทรงนำ
ความร
ขอพระองค์เมตตาพระองค์เจ้าค่ะ
ัก ของเรา
เราเองเป็นทั้งหลายเป็นผู้นั้นที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
มีเหลือล้น
แต่เราขอกำลังที่มาจากพระเจ้า
ประทานแก่เรา
ที่พระองค์จะทรงโปรดเมตตาเราพระองค์เจ้าค่ะ มีเพียงองค์พระเยซูคริสต์เท่านั้น ที่ไถ่เรา ที่ชำระล้างเรา เราขอการทรงช่วยเหลือ ขอความเมตตาจากพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบคุณในพระนามของพระเยซู และพระองค์ทรงโปรดนำเรา ทรงโปรดเมตตาให้เรา รวมถึงแบบอย่างในการที่เราจะอธิษฐานต่อพระองค์ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการวันนี้ และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนที่ข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลอง แต่ให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่า
ราชอำนาจและฤทธิเดชและพระสิริ
เป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจ
อาเมน
บุคคลผู้ซึ่งได้รับการอภัย และการละเมิดแล้วก็เป็นสุข
อาเมน
คือผู้ทรงกลบเกลื่อนบาปให้นั้น บุคคลผู้ซึ่งพระเจ้าไม่ได้ทรงถือโทษก็เป็นสุข คือผู้ที่ไม่มีการหลอกลวงในใจของเขา
อาเมน
พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเป็นที่สงวนของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ยามยากลำบาก พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงล้อมข้าพระองค์ไว้ด้วยเพลงฉลองแห่งการช่วยกู้ เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายจึงเข้ามาสรรเสริญพระเจ้า เราสรรเสริญพระองค์ จงสรรเสริญพระเจ้าเถิดผู้รับใช้ บรรดาผู้รับใช้ของพระเจ้าเอ๋ยให้สรรเสริญพระเจ้าในทุกวันเวลาของเราจะอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า
ทุกวันเวลาข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
เราอยากจะให้ทุกวันเวลาของเราอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า
อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ
ทุกวันเวลาข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ทุกวันเวลา
ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์อาเมนทุกวันเวลา
ทุกวันเวลา
อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลา
ข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ
ทุกวันเวลาข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ทุกวันเวลา
อาเมน
ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเราก็หายหาพระองค์พระเจ้าเราก็หายหาความรักของพระองค์
พระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณแด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ
เราขอสรรเสริญพระเจ้า
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ
อาเมนฮาเลลูยา
เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์
เราขอสรรเสริญพระเจ้า
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเราด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญา
ฮาเลลูยา
ณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรั
ขอสรรเสริญพระเจ้า
นดร์
ด้วย
ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
ทรงเคลื่อนไหวใน
เพียงพระเจ้าองค์เดียวที่ยิ่งใหญ่สูงสุด
เรา ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญา
อาเมนฮาเลลูยา
เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญ
ฮาเลลูยา
แด่พระเจ้าชั่วนิ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะเชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้า
เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา
อาเมน
ปลดปล่อยเราเป็นไทและชำระภายใน ด้วยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณ เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบาน ขอทรงฟื้นกำลังใจให้พลังเต็มหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณ สู่เสรีภาพในนมัสการขอเทลงมา
ขอเทลงมา
พระสิริพระองค์ สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณ สู่เสรีภาพในนมัสการขอเทลงมา
ขอเทลงมาพระสิริพระองค์เชิญพระวิญญาณของพระเจ้า
เชิญพระวิญญาณขององค์พระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกเรา
ใช่แล้วพระเจ้า
ปลดปล่อยเราเป็นไท
ขอพระเจ้าปลดปล่อยเราให้พ้นจากอำนาจใดๆทั้งสิ้น
และชำระภาย ใน แห่งพระ
เราเองจะมีเพียงเรากับพระเจ้าเท่านั้น
เชิญพระวิญญาณทรงสัมผัสเราให้เต็มล้นด้วยความชื่นบาน
อาเมน
ขอทรงฟื้นกำลังใจให้พลังเต็มหัวใจ ด้วยไฟแห่งพระวิญญาณ
สู่เสรีภาพในองค์พระ
ในองค์พระวิญญาณ
เพื่อที่เราจะนมัสการ
สู่เส รีภาพในนมัสการขอเทลงมา
พระเจ้า ขอเทลงมา
พระสิริพระองค์
สู่เสรีภาพ
สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณ สู่เสรีภาพในนมัสการขอเทลงมา
ขอเทลงมา
พระสิริพระองค์
สู่เสรีภาพ
สู่เสรีภาพในองค์พระวิญญาณ สู่เสรีภาพในนมัสการขอเทลงมา
ขอเทลงมาพระ
พระสิริพระองค์
เราจะสรรเสริญพระ นามพระองค์
น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า
ฮาเล ลูยาใช่แล้ว
น่าจะ
เพราะพระนามของพระองค์นั้นน่ายกย่องและสรรเสริญ
พระคุณ
มีเพียงพระนามเดียวเท่านั้นที่สมควรจะได้รับคำสรรเสริญ
สรรเสริญพระเจ้า
น่าจะสรรเสริญ
พระนามพระเจ้า
อาเมน
น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า
พระคุณความรอดอันนั้นพระคริสต์ตายเพื่อฉัน
สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า
น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า
น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า
ฮาเลลูยา
พระคุณความรอดอนันต์
พระคริสต์ตายเพื่อฉัน
สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สรรเสริญพระเจ้า น่าจะสรรเสริญพระนามพระเจ้า
อาเมนใช่แล้ว
น่าจะสรร
ให้ชีวิตของเราสรรเสริญพระนามของพระเจ้า
พระคุณ
ให้ปากของเราสรรเสริญพระนามของพระองค์เพราะโดยองค์พระเยซูคริสต์
เพื่อฉัน ส รรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า
ฮาเลลูยา
สร รเสริญพระเจ้า
อาเมนฮาเลลูยาเราปรบมือถวายเกียรติแด่พระองค์
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ชีวิตของเราน่าจะ
สรรเสริญพระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า
ของพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุดฮาเลลูยา ให้เราสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญในความใหญ่ยิ่งของพระองค์ โอ้ฮาเลลูยา พระเจ้าผู้ทรงเป็นเรี่ยวแรงและกำลังให้กับผู้ที่แสวงหาพระองค์
อาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
โอ้ฮาเลลูยา
สรรเสริญใน
ไฟของพระเจ้าจะเผาผลาญในชีวิตของเรา
อาเมน
และชีวิตของเราจะอยู่ด้วยฤทธานุภาพที่มาจากพระเจ้า
อาเมนฮาเลลูยา
โอ้ ฮาเลลูยา เราจะสรรเสริญพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นสรรเสริญพระองค์พระเจ้า สาธุการแด่พระนามอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตของเราจะอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยา องค์พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะเราขอฝากชีวิตของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ฮาเลลูยา
ฝากทั้งชีวิต
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
วางลงที่
เราขอพระเจ้าทรงโปรดรับไว้พระองค์เจ้าค่ะ
แด่พระองค์ ทั้งชีวิต มอบชีวิตข้า ไปอยู่ในพระหัตถ์อุ้มชูรักข้า ชั่วนิรันดร์
พระเย
ซูข้าเชื่อ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ เราเชื่อในพระองค์พระเจ้าค่ะ เชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้นั้น ที่นำชีวิตของเราพระเจ้า
พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญพระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของ ชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ
ติดตามพระองค์
ไปในทุกหนแห่งทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะใช้ชีวิตในทางพระองค์ในพระสัญญา ตราบนิรันดร์
พระเยซูคริสต์เจ้าค่ะ
พระเยซู
เราเชื่อในพระองค์พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างเหนือทุกสรรพสิ่งพระองค์ทรงสร้างชีวิตของเรา
พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญหมดทั้ง
ชีวิต วางลงที่พระหัตถ์มอบแด่พระองค์
ให้เราจะถวายชีวิตของเรา ไว้ที่แท่นบัลลังก์ของพระองค์ ให้เราคุยกับพระเจ้าว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างชีวิตของเรา พระองค์จะทรงนำเราไปทุกย่างก้าวเดิน ให้เราเชื่ออย่างนั้น
ชั่วนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์
พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งหรือ ทิ้งให้ท่านอยู่เดียวดายเลย มีพระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่อยู่กับชีวิตของเรา
นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญพระเยซูข้าเชื่อ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญหมดทั้งดวง ไปในทุกหนแห่งทุกสุขไม่หวั่น วางใจพระองค์ จะใช้ชีวิตในทางพระองค์ ในพระสัญญา ตราบนิรันดร์ พระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญพระเยซูข้าเชื่อ พระองค์ พระองค์เป็นเจ้าของชีวิต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ พระเยซูข้าเชื่
อาเมนใช่แล้ว
อ พระ
เราเชื่อในพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด
พระองค์เป็นเจ้าขอ ง
เรารู้ว่าพระนามของพระองค์สมควรที่รับการสรรเสริญ
ชีวิ ต พระองค์นั้นคือเหตุผล
ฮาเลลูยา
ที่ชีวิตข้าสรรเสริ
โอ้สรรเสริญพระองค์เจ้าพระเยซูเท่านั้น
ญพระเยซูข้าเชื่อ
พระเยซูเท่านั้น
พระ
โอ้ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้า
พระองค์เป็นเจ้าของ
เราถวายเกียรติกับพระองค์เจ้า พระองค์เป็นเจ้าของชีวิตของเราทั้งหลาย
ชีวิ ต พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญหมดทั้งดวงใจ
พระบิดาเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียวองค์เที่ยงแท้แต่องค์เดียว
อาเมนฮาเลลูยา
ไม่มีพระองค์ใดเสมอเหมือนพระองค์อีกแล้ว
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
พระองค์เป็นพระเจ้าที่เฝ้าคอยดูแลชีวิตของเราทั้งหลายเป็นผู้นำพาเป็นผู้ปกปักรักษาเป็นผู้อำนวยพระพรเหนือชีวิตของเราทั้งหลาย
อาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้า
เวลานี้เราทั้งหลายเทิดทูนบูชาพระองค์เจ้าด้วยบทเพลงด้วยเสียงเพลงด้วยเสียงดนตรีออกจากจิตวิญญาณและความจริงของเราทั้งหลายถวายแด่พระองค์เจ้าขอพระเกียรติเป็นของพระองค์เจ้าสืบสืบไปเป็นนิจเรานมัสการพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ในนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมนฮาเลลูยา อาเมน
อาเมนอาเมนเชิญพี่น้องนั่งลงครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญ